ลูก ลูกแม่
เอ่อป้าครับ
กลับบ้านกับแม่นะ
เอ่อป้าครับ ผมไม่ใช่ลูกชายป้านะครับ
คุณแชมป์กาแฟค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณอิง เอ่อคุณอิงครับ นั่นคือแม่บ้านที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่เหรอครับ
เอออืมใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณแชมป์
เอ่อไม่มีอะไรครับ
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับ เฮ้ยคุณป้า
คุณแชมป์ทานข้าวหรือยังคะ เนี่ย ป้าทำข้าวผัดไว้เยอะเลย คุณแชมป์เอาไปทานนะคะ
เออครับขอบคุณนะครับ
ทำไมไม่ทานเลยล่ะคะคุณแชมป์ คุณแชมป์ชอบทานข้าวผัดที่ฉันทำมากที่สุดเลยไม่ใช่เหรอคะ
ผมยังมีธุระต้องไปทำต่อครับเดี๋ยวผมว่างแล้วผมค่อยกินนะครับ
ไม่ได้ แชมป์ต้องกินตอนนี้เลย
อร่อยมากครับป้า
เป็นไรไหมลูกแม่
อย่ามาแตะตัวผมถ้าป้าโดนผมอีกผมจะเรียกรปภมาไล่ป้าออก
อย่านะคะคุณแชมป์ แม่คะเขาไม่ใช่ลูกชายแม่แม่ยอมรับความจริงเถอะ น้องเราตายไปแล้วแม่
วันนี้มันเกิดลูก ลูกอยากได้อะไรไหม บอกแม่มาได้เลยนะ
แม่ครับ ผมอยากเห็นแม่แข็งแรงแบบนี้ไปนานๆ ผมอยากกินข้าวผัดฝีมือของแม่อีกครับ
เดี๋ยวแม่ไปทำให้เดี๋ยวนี้เลยนะลูก ลูก
ที่แม่เป็นแบบนี้ เพราะหัวใจที่คุณแชมป์ใช้อยู่ เป็นหัวใจที่น้องฉันบริจาคให้ค่ะ
แม่ขอฟังเสียงหัวใจของลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมจ๊ะ
แม่ครับ
แม่ครับ
ผมอยากเห็นแม่แข็งแรงแบบนี้ไปนานๆ
ขอบคุณมากนะคะคุณแชมป์
ขอบคุณมากนะคะคุณแชมป์ เราไปกันเถอะแม่
เดี๋ยวก่อนครับเลขาอิง จริงๆผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณกับคุณแม่ จริงๆต้องขอบคุณน้องชายคุณด้วยนะครับ คุณแม่ครับ คุณแม่จะรังเกียจไหมครับ ถ้าผมจะขอเป็น ลูกคุณแม่อีกคนหนึ่ง ต่อไปนี้ผมจะดูแลคุณแม่เองนะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ